พี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
อะ
มาเท่าไหร่นะ
พี่ซื้อมา1,500ขายคนอื่น300
ขายเท่าไหร่
1,500
อ้าวจุฬาพี่ชายจุฬา ว่าวจุฬา พี่ชายดู นี่ นี่
นี่ของจริงใช่ไหม
ของจริงมาอาจารย์มาเอง เหลืองลาบปลาตอง ไป
อะไรนะ
เลยเหลืองลาบปลาตอง
ค่ายไหนไงค่ายไหนนะ
เหลืองลาบปลาตองอยู่
เอาจัดไป
นี่ครับนี่มาเองกับมือเลย นี่ พอยัง อ๋อ
พอแล้ว
นี่กูสุดแล้ว นี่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 ใจของช่องเหลืองแล้วปล่อยแล้ว เอา ไป
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยของจริงว่ะ เฮ
โอ้โห
้ ย
นี่
ไหนวะ
นู่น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 พี่ชายซูมพี่ชายซูม
เฮ้ยของจริงว่ะ
นี่ซูมนี่ซูมนี่
เนี่ย เฮ้ย
นี
เฮ้
่
ย
โอ้ยต้องเจอแล้วของอ่ะดิเหลืองลาบปลาตองอ่ะ นี่ โอ้โห
โอ้
ปล่อยดิปล่อยดิปล่อยดิ
เฮ้ยแต่มันลมบนไม่มี ลมบนไม่มีมันเป็นลมล่าง
พอแล้วไง
ลมไม่มี
เอาลงให้นะ
เอาลงก่อน
เอา
ลมไม่มีลมไม่มี
นี่
นี
ซื้อเท่าไหร่นะ
่
พี่ จับมาเท่าไหร่นะ
ซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่
ผมซื้อมา1,500ครับ
ปะนะ ในเพจขายได้นะ
ขาย 300
พี่ชายเหลืองล่าพี่ชายนี่น้องชายเหลืองล่าปะตอง
เหลือแล้ว
เหลืองล่าปะตองปฏิตามยูทูบพี่ชาย
เหลือตัวโอ้
นี่
ถ้า300ผมซื้อคืนเลยนะตอนนี้นะ
เอ้ยไง
ขายเปล่าขายเปล่า300อ่ะ ขายเปล่า
ตอนแรกว่าขาย300ก็ว่าถูกแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
ตอนนี้150
ขออีกเทคหนึ่ง
เออ
ลมมันไม่มีมันเป็นลมหัวฝนอยู่ข้างล่างเนี่ย
โอ
อีกเทคนึงอีก้เทคลงมาปวดเนี้ยอีกเทคเนี้ย
ขออีกเทคหนึ่งเอาขออีกเทคหนึ่ง เผื่อมันติดลมบน
อีกเทคนึง